สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้จับเอารถสไตล์ PPV 7 ที่นั่งสำหรับครอบครัวนะครับ ค่ายแบรนด์หลักอีกหนึ่งรุ่นเลยนั่นคือเจ้า ISUZU MU-X นะครับ 1.9 THE ONYX 2020 แท้ สีขาวมุกตัดดำนะครับ เป็นเครื่องดีเซลออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ วันนี้มาอัปเดตกันนะครับ สภาพแรกเข้าสภาพสวยๆ อีกหนึ่งคัน ใครกำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ใครที่เป็นขวัญใจ Isuzu อยากได้ไว้ใช้งาน สามารถขอข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ตามช่องทางติดต่อที่ให้ไว้นะครับ วันนี้มาดูรีวิวรถเข้าใหม่สภาพแรกเข้าเลย 1.9 THE ONYX 2020 แท้ครับ ราคาเพียง 769,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถใหม่ก็ล้านกว่าแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะอยู่ประมาณ1.3 ล้าน1.4 ล้านถ้าจำไม่ผิดนะ รุ่นนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ รถใหม่ก็อยู่ประมาณ1,374,000นะฮะซึ่งยังไม่รวมค่าสีที่เป็นสีขาวมุกพิเศษนะฮะสำหรับราคารถใหม่ วันนี้เหลือเพียงแค่ 700,000นะครับเหลือ 769,000 บาทนะครับ769นะครับ สนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบคันของเจ้า ISUZU MU-X 1.9 THE ONYX คันนี้กันนะครับ ก็ได้มาพร้อมสีขาวมุก นะครับล้อแม็ก 18 นิ้วเดิมโรงงานนะครับล้อแม็กจะเป็นสีดำปัดเงา 18 นิ้ว ดิสเบรกให้มา 4 ล้อหน้าหลัง บันไดข้างดำกระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้กุญแจเป็น keyless smart entry คิ้วกันสาดมีให้ครบ แล้วก็ตัวราวหลังคาด้านบนเป็นแบบ two-tone แบบแนบชิดกับพื้นหลังคากุญแจเป็น keyless แบบนี้นะครับ นี่ครับหมุนให้ดูรอบคันก่อนเลยนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะไม่มีกับเครื่องไม่มีกรอไม้รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับรีวิวก่อนสปาเก็บงานกันนะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ ฝาท้ายเดิมโรงงานโลโก้ต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นสีดำสลับกับสีขาว สเกิร์ตด้านหน้าเช่นกันนะครับ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อ จะเป็นดำเช่นกันนะครับ สวยงามเลยคันนี้ นี่ครับหมุนให้ดูรอบคันกันสำหรับเจ้า ISUZU MU-X โฉม THE ONYX 1.9 นะครับล้อแม็กสวย ล้อแม็กจะเป็นลายสปอร์ตร่องดำปัดเงานะครับ 18 นิ้ว น็อต 6 รู นะครับ มือจับโครเมียม กุญแจเป็น keyless smart entry ฝั่งขวาฝั่งคนขับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีขาวมุกเช่นกัน พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า บันไดข้างเดิมโรงงาน นี่ครับล้อแม็กก็เดิมๆเลยนะครับ 18 นิ้ว นี่ครับ คิ้วซุ้มล้อดำ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลน นะครับ ไฟ daytime LED นะครับ โปรเจคเตอร์เลนไฟตัดหมอกสำหรับโฉมปี 2020 นะครับกระจังหน้าจะเป็นตัวดำนะครับเป็นรมดำ กระจังหน้ารมดำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมโลโก้เป็น Isuzu โครเมียม ส่วนกระจังหน้าเป็นรมดำนะครับคิ้ว ไฟตัดหมอกจะเป็น สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับนี่ครับตรงคิ้วไฟตัดหมอกจะตัดกับ ขาวมุกกับดำนะครับจะไม่ใช่โครเมียมเหมือนตัวอื่นๆ นะสำหรับตัว The ONYX ตัวโฉมปี 2020 ก็จะเป็นคิ้วไฟตัดหมอกสีดำตัดกับสีเดียวกับตัวรถเลยถ้ารถเป็นสีแดงก็ตัดสีแดงรถเป็นสีขาวมุกก็ตัดสีขาวมุกครับตรงนี้ที่เป็นคิ้วตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ไฟตัดหมอกนะครับให้มาครบเลยนะครับ รอบคันโครงสร้างเดิมสวยนะครับเรียกว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจราคาเพียง 769,000 บาทจากราคา 1,374,000 บาทยังไม่รวมค่าสี นะครับรวมค่าสีก็อยู่ประมาณ 1,800,000 1,380,000 กว่าบาทนะครับ ภายในครับนี่ครับมาดูกันผมเปิดไฟไว้นะ นี่ครับเปิดไฟไว้เปิดไฟฉุกเฉินไว้ให้เห็นกันนะครับนี่ครับ ให้เห็นตัวนี่ครับไฟ LED เห็นไหมครับ เวลาเปิดไฟด้านในนะครับจะมีไฟ LED แบบนี้บริเวณแผงประตูทั้ง 4 บานนะครับ นี่ครับแผงประตูทั้ง 4 บานจะมีไฟ LED สีแดงอยู่นะครับครบเลย นี่คือตัวเอกลักษณ์ของตัว The ONYX นะครับ แล้วก็ส่วนเพดานจะเป็นระบบแอร์ราวเพดานแล้วก็ลำโพงแบบ Dynamic Surround มีจอเพดานให้ครบเลยดูหนังฟังเพลง ปี 2020 จะได้เบาะ Coolmax มาคู่หน้าเลยครับคุณผู้ชม นะครับแล้วก็คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 1.9 นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้แบบ Litronic นี่ครับ พวงมาลัย multifunction นะครับนี่ครับ ปิดไฟก่อนนะ นี่ครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้ด้วยนะครับผิวพรรณดี นะครับแล้วก็เบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ 1 ตัวนะครับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับแล้วก็เบาะหนังทรงสปอร์ตลายตัดนะครับ sport cut ลายตัดแบบนี้ ได้เบาะ Coolmax คือเบาะเย็นคู่หน้ามาให้เลยนะครับเป็นเบาะ Coolmax ปี 2020 ได้เบาะ Coolmax นะครับหน้าจอนะครับจอก็เป็นจอเดิมโรงงานเลยครับ map แผนที่ต่างๆ navigator ต่างๆก็ให้มาครบเลยระบบ Air Auto นะครับเกียร์ออโต้แบบ Litronic นะครับมาพร้อมปุ่ม Engine Start นี่ครับ นี่นะครับก็มาพร้อมปุ่ม Engine Start นะครับกุญแจเป็น keyless นะครับคุณผู้ชม รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมเลยนะฮะคันนี้ รับประกันโครงสร้างรถสวยแน่นอนครับใครที่สนใจนะครับซื้อในราคาประหยัดสุดคุ้มเลย 769,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ ISUZU MU-X 1.9 THE ONYX ปี 2020 แท้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภายในกันก่อน นะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเพิ่มเติมกัน นะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับ รายละเอียดต่างๆจากโรงงานนะครับอยู่ครบเลย mark สี QC หัวน็อตกาบประตูต่างๆนะครับไม่มีการถอดไม่มีการขัน นี่ครับคุณผู้ชม แอร์แบ็กต่างๆก็อยู่ครบเลยนะครับเรียกว่า รถสวยคัดคุณภาพเกรด A อีก1คันนะครับใครที่สนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ พวงมาลัย multifunction กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้า มีโหมด Off Idling ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวลงทางลาดชัน Traction Control การลื่นไถลพวงมาลัยก็จะมี Cruise Control ด้วยนะครับ ตัวล็อกความเร็วมีให้ครบเลยนะครับ นี่ครับ multifunction ระบบ Air Auto นะครับหน้าจอ DVD กล้องมองหลังระบบนำทาง และก็กระจกมองหลังนะครับ มีตัวกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะครับอันนี้ของเดิมโรงงานเลยนะครับ บริเวณกระจกมองข้างมองหลังนะครับฝั่งซ้ายจะเป็น กล้องบันทึกนะครับติดมาให้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ รถสวยเลยนะครับการันตีโครงสร้างอีกหนึ่งคัน ครับกระจกไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งคนขับมือจับเป็นโครเมียมสวยๆ central lock บุหนังพนักพิงที่พักแขนบุหนังดำตะเข็บด้ายสีขาวแล้วก็มีไฟเมื่อสักครู่ที่เปิดให้ดูกันนี่ครับมีไฟแบบนี้นี่ครับมีไฟ LED สีแดง นะครับสำหรับตัวแผงประตูทุกบานนะครับ ภายในสปอร์ต นะเน้นความสปอร์ตสีดำ แล้วก็มีไฟ LED ด้วยนะครับจอเพดานนะครับระบบแอร์ราว ลำโพง light surround นะครับนี่ครับ light surround นี่ครับ เบาะสามารถพับเก็บได้สำหรับด้านหลังนะครับเป็นเบาะแบบ 60-40 นะครับคุณผู้ชม แถว 2 แถว 3 สามารถพับเก็บได้เลยนะครับเบาะสวย พับเก็บได้นะครับแผงประตูสวยๆเดิมๆโรงงานเช่นกันนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้สำหรับเจ้า ISUZU MU-X 1.9 THE ONYX คันนี้นะครับราคา 769,000 นะครับรถใหม่ 1,374,000 ยังไม่รวมค่าสีขาวมุก วันนี้เหลือเพียง 769,000 บาทคุ้มครับ รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูกันนะครับ คิ้วด้านหน้าและคิ้วด้านหลังจะเป็นคิ้วรมดำแบบนี้นะครับคุณผู้ชม จะเป็นรมดำ นะสวยงามเพิ่มความสปอร์ต นะครับ คันนี้ก็เหลือสปาเก็บงานนะครับให้ดูโครงสร้างเดิมๆนะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยมีการถอดนะครับ น็อตเดิมตะเข็บเม็ดอาร์คซีลเดิมนะครับฝาท้ายไม่เคยมีการถอด หลังคาเพดานเดิมนะครับเบาะสามารถพับเก็บได้ แบบนี้นะครับเบาะก็สามารถพับราบไปได้เลยมันจะเป็นตัวแถวที่2และแถวที่3นะครับแบบ 60-40 มีกล่องแม่เหล็กเก็บเครื่องมือนะครับเปิดปิดแบบแม่เหล็กนะครับ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับแล้วก็ที่เก็บ อุปกรณ์ นี่นะครับรถสวยพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับเดี๋ยวสปาเก็บภายในภายนอกให้นะครับมีกล้องมองหลังให้ครบเลย นะครับโลโก้ต่างๆก็ยังอยู่ครบหมดนะครับสำหรับเจ้า MU-X คันนี้ ISUZU MU-X นะครับ 1.9 รุ่นนี้ขายดีนะครับคุณผู้ชมได้ทรงสปอร์ต ภายในดำสีขาวมุก ล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับ 255/60 R18 นะครับดิสเบรก4ล้อหน้าหลังคิ้วซุ้มล้อดำ นะครับมือจับโครเมียม เบาะสวยนะครับเบาะสวยภายในภายนอก นะครับเบาะสีดำภายในนะครับดูแลรักษาง่ายตัดด้วยเพดานที่เป็นสีเบจ นะครับครีมเบจนะครับเพดานสวย ลำโพง surround นะฮะแล้วก็มีตัวจอเพดานให้ด้วยนะครับมีจอเพดานมีระบบ นะ ควบคุมแอร์นะครับนี่ครับเปิดปิดนะครับ ระบบแอร์ก็จะเป็นช่องแอร์ระบบแอร์ราวนะครับไม่ต้องกลัวร้อน เบาะสามารถมีที่พักแขนวางลงมาได้มีที่วางแก้วน้ำนะครับเวลานั่งสองคนก็สามารถพักแขนมีที่วางแก้วน้ำคุ้มค่าคุ้มราคาคันนี้ตอบโจทย์กับรถครอบครัว นะครับสไตล์7ที่นั่งนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่ นะครับ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นะครับ สนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับระบบเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบ Lineartronic นะครับออโต้น่าจะเป็น6 speed แบบ Lineartronic แล้วก็ระบบแอร์ออโต้เป็นดิจิตอลหน้าจอ DVD กล้องมองหลังระบบนำทาง Navigator ครบเลย พวงมาลัยสวยนะครับรูปใบพัดตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเปิดแอร์หลังนะครับปุ่มเปิดแอร์หลังคอนโซลสวยครับเทาดำตัดด้วย black gloss ดำเงา นี่ครับ ช่องแอร์ต่างๆก็จะเป็นดำนะครับบุหนังตรงเก๊ะด้านบนนะฮะมี2ตอนนะเก๊ะบนนะครับก็สามารถวางของได้มีที่เสียบนะครับ power outlet ส่วนเก๊ะล่างก็ใส่เอกสารต่างๆนะครับพวกคู่มือการใช้งานรถ เอกสารภาษีพรบต่างๆนะครับนี่ครับคุ้มค่าคอนโซลเกียร์ก็จะเป็นดำเงา black gloss เกียร์ออโต้ นะครับเบาะ Coolmax 2ตัวคู่หน้าเลยนะครับเบาะ Coolmax นี่ครับ สนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ นะครับสติกเกอร์นะครับเดิมครบหมดเลย mark สี QC หัวน็อต นะครับเดิมๆโรงงานเลยไม่เคยมีการเก็บงานไม่เคยมีการเคลม นะรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนการันตีโครงสร้างเหลือสปานะครับขัดสีภายนอกทำสปาภายใน นะดูความเรียบร้อยนะครับขัดพวกคราบแมลงนะครับเนี่ยคราบสกปรกคราบแมลงต่างๆนะครับภายนอก นี่ครับ ก็สวยเหมือนรถใหม่เลย นะใครที่สนใจคันนี้นะครับสามารถขอ ข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เจ้า ISUZU MU-X 1.9 THE ONYX นะครับ ปี 2020 แท้ ราคา 769,000 บาทนะครับ เรียกว่าราคาประหยัดกว่ารถใหม่ไปเกือบ 50% เลย รถใหม่ 1 ล้านนะครับ1ล้าน3แสนรถใหม่1,374,000 บาท ยังไม่รวมค่าสี รวมค่าสีก็1,389,000 ประมาณนี้นะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ 769,000 บาท มาดูเลขไมล์กันคันนี้ เลขไมล์แท้นะครับ ไม่มีกลับไม่มีกรอนะครับ เลขไมล์แท้เดิมเช็คศูนย์นะครับ เลขไมล์แท้เดิมเช็คศูนย์รู้สึกว่าคันนี้ไมล์จะวิ่งมาอยู่ประมาณแสนกว่าโล150,000ประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับ เลขไมล์นะครับ คันนี้ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ดูเลขไมล์ก่อนนะครับนี่ครับ 158,000 โลนะครับ เลขไมล์แท้เช็คศูนย์คันนี้warranty ศูนย์เข้าศูนย์ตลอดเลยครับคุณผู้ชมนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะฮะ มี Fortuner รอรีวิวอยู่นะครับ นี่ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ด้านหน้านี้ เดี๋ยวเราไปดูสเปคอีกทีหนึ่งว่าเป็นรุ่นไหนนะครับที่สีดำเป็นสีดำ Fortuner เครื่องดีเซล รอรีวิวอยู่ติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมยังอยู่ที่เจ้า ISUZU MU-X คันนี้กันนะครับ ตัวจอต่างๆนะครับ กล้องมองหลังนี่ครับ กล้องมองหลังมีมาให้ครบเลยนะนี่ครับ ระบบ Air Auto นะครับ ระบบ Air Auto ครับคุณผู้ชมนี่ครับ ระบบนำทางต่างๆ ก็มีให้ครบเลยนะครับเป็นแบบภาษาไทยด้วยนะครับ ระบบนำทางนี่ครับ Navigator ต่างๆ อยู่ครบเลยนะฮะเราอยู่ที่ซอยเสรีไทย 64 นี่ครับ เห็นไหมฮะถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 64 เลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะครับเลี้ยวเข้าซอยเสรีไทย 64 มานะฮะซ้ายมือประมาณ 15 เมตรนะครับ สังเกตซ้ายมือเลยเข้าซอยมานะเป็นซอยเสรีไทย 64 นะเข้าซอยมา 15 เมตรซ้ายมือนะครับก็จะเจอโชว์รูมเราเลยนะฮะหลังคาสูงๆนะครับแบบนี้นะครับโปร่งๆโล่งๆนะครับ สามารถเข้ามาดูรถจริงกันได้มาทดลองขับได้เลยนะครับ เพดานสวยครับ สี warm สำหรับตัวไฟส่องสว่างภายใน ที่ใส่แว่นตาต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับแล้วก็ตัวเบรกมือต่างๆนะครับ เกียร์ต่างๆ อยู่ครบ multifunction พวงมาลัยนะครับ ระบบหน้าจอต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันเลย media ต่างๆ มีอะไรบ้าง AM FM แผ่นดิส USB iPod AUX Bluetooth HDMI นะครับ แล้วก็มาพร้อมระบบนำทางนี่ครับ ระบบนำทางให้มาครบเลย ได้เครื่อง 1.9 ด้วยนะนี่เครื่องเงียบมากนะครับคุณผู้ชม เราอยู่ในห้องโดยสารเนี่ย ถ้าไม่เปิดแอร์เนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย เครื่องเงียบมาก ตอนนี้สตาร์ทรถอยู่นะ นี่ครับ เลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ 150,000นะครับ รถ maintenance ศูนย์ตลอดนะครับ รถ maintenance ศูนย์ ISUZU ตลอดนะครับ มีข้อมูลเช็คศูนย์นะครับ นี่ครับ ประวัติศูนย์นะครับ ไม่มีเคลมไม่มีอุบัติเหตุครับคันนี้รับประกันโครงสร้างเลยนะฮะ รถสวยคันนี้นี่ครับกระจกมองข้างเลยกระจกที่บังแดดมีให้ครบเลยนะ นี่ครับใครสนใจคันนี้นะครับขอรายละเอียดขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับกระจก4บานออโต้ฝั่งคนขับ one touch นะครับ up down one touch แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นไฟฟ้าปกติเลยกระจกมองข้างก็พับไฟฟ้านะครับปรับองศาไฟฟ้า นี่ครับใช้งานได้ครบหมดเลยทุกฟังก์ชันนะครับ นี่มี shift lock ให้ด้วยนะครับ มี shift lock มีที่เสียบ USB AUX นะครับแล้วก็ตัว นี่ครับตรงนี้เป็นที่จุดบุหรี่นะครับ บุหนังนะครับเก๊ะ รีโมทมีให้นะครับนี่ครับรีโมทมีให้ นี่ฮะรีโมทมีให้ครบเลยนะครับ เบาะหนังเดิมๆโรงงานเลยสภาพสวยเบาะคูแม็กคู่หน้าเบาะเย็น นะครับแล้วก็ด้านหลังนั่งสบายนะครับเบาะหนังสีดำก็ ดูแลรักษาง่ายนะครับคุณผู้ชม ไฟฉุกเฉินตรงนี้มีให้นะครับ central lock ต่างๆครบหมดนะแอร์นะครับ นี่ครับ ออโต้เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ สวยงามเลยคันนี้ใครได้ไปใช้งานก็ถือว่าคุ้มค่านะครับในราคาเพียง 769,000 รถใหม่ 1,374,000 ยังไม่รวมค่าสีขาวมุกที่เป็นสีพิเศษ นะเพิ่มเงินอีก 20,000 ประมาณนี้นะครับ นี่ครับวันนี้เหลือเพียง 769,000 บาทรถเข้าใหม่นะครับก่อนสปาก่อนเก็บงานคันนี้ไม่แท้ประวัติดีเช็คศูนย์นะครับ maintenance ศูนย์นะครับตลอดเลย นะครับรถปี 2020 แท้นะครับไม่ได้ปีไม่ได้ลากจดนะ คันนี้ได้ 1.9 ด้วย นะครับ 1.9 ปี 2020 แท้ หลังคาเดิมนะครับหลังคาเดิมๆเลย นี่นะหลังคาเดิมๆโรงงานเลยครับคุณผู้ชม ราวหลังคาเป็น two-tone นะสีเทาตัดด้วยสีดำ ร่องหลังคาเดิมนะครับตัวรับสัญญาณด้านบนหลังคาเป็น shark fin ครีบฉลาม นะรถสวยคันนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างอื่นๆเพิ่มเติมกันตัวห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ดูระบบไฟนะครับ คันนี้รถสวยมากนะครับการันตีโครงสร้างเลยลูกค้าเห็นรีวิวตั้งแต่ สภาพรถเข้าใหม่นะครับก่อนเก็บงานก่อนสปา นะครับอุ่นให้ดูรถไม่มีชนหนักนะครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีเฉี่ยว ก็จะมีแค่ริ้วรอยปกติทั่วไปรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดทำสปาภายในขัดสีคราบลงคราบแมลงคราบน้ำฝนต่างๆนะครับ นี่ครับไฟท้ายก็เดิมๆโรงงานเขาเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับฝาถังน้ำมันเดิมๆเลยนะฮะเห็นไหมฮะ มาร์คสี QC ยังอยู่เลยนี่ครับ ฝาถังเดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะใช้งานได้ดีนะครับเครื่องทนเกียร์ทน นะครับไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากนะครับเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งเครื่องดีเซล นี่ครับใช้ยาวๆแล้วก็เป็นแบรนด์หลักด้วยสำหรับ ISUZU นะครับ แบรนด์หลักยอดนิยมอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ ISUZU Toyota เนี่ยเป็นแบรนด์หลัก นะเวลาเราเบื่อเราอยากเปลี่ยนรุ่นเราอยากเปลี่ยนคัน นะครับก็สามารถ turn ได้ราคาก็ยังดีอยู่ อ่ะยังดีราคานะครับ รถใหม่เนี่ยออกจากป้ายแดงมาก็ราคาก็หายไปแล้วครับคุณผู้ชมเยอะพอสมควร นะครับคันนี้รถมือสองความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้ครับ รถมือสองคัดคุณภาพนะความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้ราคาถือว่าเรา save จากราคารถใหม่ไปได้หลายแสนนะครับหลายแสนเลย คันนี้ก็ประมาณ 600,000 กว่าบาทนะครับ save ไปได้นะครับคุณผู้ชมเงิน 600,000 นี้เอาไปใช้อื่นได้เยอะนะครับคุณผู้ชม นี่ครับรถใหม่ก็1,300,000โดนแน่นอนรุ่นนี้นะครับ1,300,000มีแน่นอนนะครับรถใหม่1,300,000กว่ายังไม่รวมค่าสีด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือ 700,000 กว่าบาทคุ้มครับ นะราคาก็หายไปหลายแสนนะ ประมาณ 600,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 600,000 กว่าบาทคุ้ม นะครับ ราคาหายไปครึ่งล้านนะครับเกินครึ่งล้าน นี่ครับ สภาพสวย นะก็ก่อนสปาอันนี้คือย้ำเลยว่าก่อนเก็บงานยังไม่ได้เก็บงาน นะครับให้ลูกค้าดูแบบสดๆเลยเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ชมกันครับผมตามมาเลยครับ นะครับมาดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องกันนะต้องบอกเลยว่าคันนี้เครื่องสวยมากนะครับ บอกกันเลยว่าคันนี้ที่ผมแจ้งไปนะครับเป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะที่ศูนย์ maintenance ศูนย์นะครับเครื่องยนต์ต่างๆก็ศูนย์ดูแลนี่ครับ ของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนไม่มีกลับกอไม่มีเปลี่ยนเครื่อง นะครับคานหน้าต่างๆของเดิมโรงงานหมดเลยน็อตต่างๆทุกตัวนะครับ mark สี QC นะน็อตแก้มซ้ายขวานะฮะนี่ครับน็อตฝากระโปรงต่างๆนะฮะเดิมโรงงานหมดนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับใสกิ๊กเลยนะครับใหม่กิ๊บเลยนะครับไม่มีเยิ้ม นะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึม ไม่มีน้ำมันกระเด็นนะครับปั๊มเบรกน้ำมันเบรกต่างๆนะครับ กรองอากาศน้ำยาหล่อเย็น นะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะหม้อน้ำ นี่ครับ mark สี QC น้ำมัน power เพจเดิมโรงงานนะครับดอกรีเวท ISUZU ทุกรุ่นนะฮะดอกรีเวทจะเป็นสีดำเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับเดิมๆโรงงานเลยแบตเตอรี่ปี68นะนี่ครับ เดือน4ปี68นะครับตอกไว้ตรงนี้นะครับปี68นะครับ หม้อปัดน้ำฝนนะครับหม้อน้ำปัดน้ำฝนน็อตฝาโปร่งเดิมนะฮะ นี่ครับฝาโปร่งแผ่นกันความร้อนไม่มีขาด สภาพสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ข้อมูลการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ Isuzu นะครับ RZ4E นะฮะสติ๊กเกอร์ต่างอยู่ครบเลยนะครับคันนี้รถสวยเรียกว่าสวยเดิมน็อตไม่มีขยับ ก็เหลือแค่สปานะครับภายในภายนอกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เช็คระบบไฟระบบแอร์ต่างๆนะครับ ทุกอย่างก่อนส่งมอบ คันนี้ราคาประหยัดไปเกินครึ่งล้านนะครับคุ้ม นะครับรถมือ2สภาพดีคุ้มแน่นอนครับคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยครับคันนี้ Isuzu MU-X 1.9 THE ONYX นะครับ ปี 2020 แท้เลขไมล์ 150,000 ราคา จาก 1,374,000 บาทยังไม่รวมค่าสีสำหรับรถป้ายแดงวันนี้มือ 2 เหลือเพียงแค่ 769,000 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่สนใจรถยนต์มือ 2 คัดคุณภาพเกรด A อย่าลืมต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ